สวัสดีนะครับผม วันนี้มีงานนะครับ มี เครื่อง ZT นะครับ
ตรงอำเภอหนองกด
มา ทำระบบไล่ข้างนะครับ ไล่ข้างก็จะมี เปลี่ยนตุ้มนะครับ
นักก็ด้วยก็เลย
เปลี่ยนสปริง นี่
ไปก็เดี๋ยวจะเข้ามาเที่ยว
สปริงวาล์วนะครับแล้วก็ สปริงกาวนา
ย่ำไรเท่าไหร่
ประมาณนี้นะครับ
รับจ้างไหม
ตัวนี้ จะเป็น ZT 140นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับว่า มีคนใช้นะครับตัวนี้นะครับก็ส่วนมากจะเป็น155นะครับ
ไม่ไหวน้ำมันน่ะ
มาจากไหนนะครับพี่ อ๋ออยู่บ้านอยู่แถวนี้ <laughs> ตามผิดคนพี่อยู่แถวไหนครับเนี่ยพี่
นครสวรรค์ครับ
อยู่โฉงตรงไหน
น้อง
หนองกด
พจน์อำเภอบรรพต
อ๋อวันพศโอ้มาไกลเนี่ยพี่
ศรัทธา
โอ้นี่นะครับ
แสงศรัทธาในช่าง
อ๋อตัดท้ายก็ <laughs> เดี๋ยวก็จะมาดูนะครับชุดไหล่ข้างนะครับ นี่จะเป็นตุ้มนะครับ ตุ้มดามนะครับ ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นเขาก็ไม่ค่อยดามกันนะครับ แต่ผมดามดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเจอมาแล้วนะครับขาดนะครับ มันขาดแล้วมันไม่ขัดเฟืองนะครับ มันจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ แล้วก็นี่ชุดสปริง มีเตรียมมาให้แล้วนะครับ2ชุด นี่ครับสเต็ปจะมีแค่นี้นะครับ จะเกาะอยู่ประมาณ2ตัวนะครับ เพราะว่าผมไม่นิยมใช้สปริงแข็งครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ต้องถามพี่เอกนี่นะครับไอ้ตุ้มขาดเนี่ย <laughs> ทำไมวันเดียวขาดเลย
ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียวไม่ถึงวันด้วยโอ้โหตาย <laughs> ถอดทิ้งก็พี่ไม่ต้องใส่แล้ว
ก็ว่าไม่ใส่อะ ใส่ลูกเดียวใส่ลูกเดียว
<laughs> คือเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถมีแคมอ่ะคือต้องดาม
ดาม
ไม่ดามอยู่ไม่ได้แน่นะครับเพราะว่ารอบมันจะสูง
สโลแกนบรรลัยไม่ว่า ขายหน้าไม่ได้
<laughs> เอาแก
เร่งอย่างเดียว
อะไรอีกเดียวแกนี่โชคดีนะมันไม่ขัดเฟืองแก
สองรอบอ่ะ
อ่ะ
นี่
ดูดิเป็นไง
ตัวนี้หลุดกระเด็นหายเลยนะครับนี่ตัวนี้หายลงไปอยู่ในเครื่อง
อ๋อ <laughs>
เหลือแต่แป้นตัวนี้
เอาเป็นก็ยังดีเป็นยังอยู่อ่ะ
เหลือแต่แป้นตัวนี้หลุดคู่เลยนะครับไม่หลุดอันเดียวหลุดคู่
<laughs> โอ้ใช้โหดจัง <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนใส่กันนะครับ นี่ใส่แล้วนะครับสปริงนะครับ เดี๋ยวจะให้ปีกเป็นคนประกอบนะครับ นี่ต้ม ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เครื่องของใครนะพี่
เอาไก่ด้วยไหม
ดำรง
อ๋อนี่นะครับเครื่องวัยรุ่น <laughs> ก็เดิมๆอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว <laughs> ง่วงนอนแล้วก็อ๋ออีกหน่อยอีกหน่อย หรืออาจจะมีมาใส่แคมเพิ่มอีก
เดี๋ยวไปลองก่อน
<laughs> ได้
เดี๋ยวก็มาครั้งหน้ากันอีกหน่อย
อีกหน่อยอีกหน่อยไปอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยก็สุดหมดอะ ก็คือเดี๋ยวเนี่ย ถ้าหาโม่พวก9580ได้ก็ยิ่งดีนะครับ คือมันรอบมันจะดีขึ้นนะครับ ผมว่ากำลังมันก็ดีนะมันไม่ใช่ว่า กำลังมันจะตกนะครับ
ร้านของเก่าที่อย่างนั้นน่ะ
หายากเลย
มีร้านพี่เขียวของพี่ไก่อ่ะ บอกลูกละพันเอง มันหายากแถวนี้มัน ก็ค่อนข้างจะมีราคาแหละพี่วางกันเถอะถ้าเป็น70นะ 2,000 กว่า
2,000 กว่า
โอ้โหโคตรแพงเลย
โมเล่เหรอ
ใช่ครับถ้าเป็นของ70นะ 2,000 กว่า
เราไปหาซื้อยกเครื่องเครื่องเก่า
เอาจะไม่ยากอะไรลุงก็ แวะข้างทางใครสูบน้ำก็เอาโมเลนี่เปลี่ยนเลย <laughs> เราไม่ได้ขโมยนะเราแค่เปลี่ยนเฉยๆขอแรก
พูดมากินยัง
แบบ
ตรงนี้
เอียงหน่อย
นี่นะครับเดี๋ยว มาฟังเสียงนะครับ
เอียงหน่อยเอียงหน่อย
คุณมาเลย
เดี๋ยวให้พี่เอกเป็นคนสาวเสียงนะครับ
ไม่ขึ้นว่ะ
ฮะ เป็นไง
ไม่ขึ้น
มีปัญหานะครับปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวขอแก้ไขแป๊บนึงนะครับ เดินเบาปกติป่ะ แหม ก็มีหอบนะ
เดี๋ยวไม่ทันของงานออกก็
โอเคแล้วนะครับปั๊มน้ำมันขึ้นแล้วนะครับ เอาสาวเสียง <laughs> พูดถึงแล้วแชร์อีกหน่อยก็ตัดแล้วเนี่ยรอบอ่ะ อ๋อเหลือน่ะ สปริงอ่ะ ปั๊มยังโอเคอยู่
หาเจ้าของลองดิ
ฮะ
หาเจ้าของลองลิง
โอ้มันสูงกว่าเดิมเยอะอยู่แล้วรอบอะ
ประมาณ7,800 รอบ
<laughs> เดี๋ยวเราดูเครื่องเดิมมาเลยจะเร่งได้แค่ไหนอะ
เอาไงดับแล้ว
โอเคเนาะ เอาดับเลยเดี๋ยวร้อน
เดี๋ยว
<laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสเต็ปไล่ข้างนะครับ
เอาเสียง
เอาเสียง ก็เดี๋ยว จะเอาอีกตัวหนึ่งมาลื้อนะครับ ไอตัวนู้นจะเป็น104นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ยกขึ้นเหมือนเดิม เอาไปเทียบวันไหนนะพี่
เดี๋ยวกลับไปลองได้
ลองวันนี้เลยอ่ะ
ยังวันนี้ยังวันนี้ยัง
<laughs> อ๋อเดี๋ยวได้ยังไงจะนอนหลับเลยคืนเนี่ย
จะมีที่รองเท้า
ลองเลยนะหลายชอบนะ
<laughs>
หลายชอบนะยังไม่แล้วนะลองเลย
ลองเลย
ไปลองเครื่องก่อน
เรื่องไม่หลับไม่มีเพราะว่าตกเย็นมันต้อง
หรือ
เดี๋ยวต้องเมา
เมาอ่ะ
อ๋อเมาด้วย
เมาตลอด
<laughs>
แข็งเกินไปก็ไปโดดสระไอ้ที่เมาด้วย
อ้าวไม่แน่เนาะ
<laughs>
เอียงเอียงมาแล้วกิน
ค่อยมี
ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เอามีตัว
อีกตัวหนึ่งเอาไว้ก่อน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ